มาช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง 100,000 ซับด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับพบกับ CDT มีแต่เรื่องดีๆนะครับผมและเรื่องดีๆของคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับแม่พิมพ์สร้างงานคอนกรีตตกแต่งนะครับที่ไม่ได้มีแค่แม่พิมพ์สร้างงานพื้นพิมพ์ลายนะครับแต่จะมีอะไรบ้างเราจะพาทุกคนไปชมกันนะครับตามผมมาเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราจะทำความเข้าใจให้ง่ายขึ้นนะครับโดยขอแบ่งกลุ่มแม่พิมพ์ออกเป็น3กลุ่มด้วยกันนะครับตามประเภทลักษณะการใช้งานนะครับ 1. กลุ่มแม่พิมพ์ใช้กดปั๊มพิมพ์ลายนะครับ 2. กลุ่มแม่พิมพ์ใช้กลิ้งพิมพ์ลายนะครับ 3. กลุ่มแม่พิมพ์ใช้หล่อปูนลงบล็อกนะครับผม เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแม่พิมพ์ใช้กดปั๊มพิมพ์ลายกันก่อนนะครับผม นี่นะครับคือกลุ่มแม่พิมพ์ในส่วนพื้นนะครับ เราจะเห็นบ่อยในงานพื้น CONCRETE พิมพ์ลายนะครับการใช้งานนะครับเราจะใช้กดปั๊มบนพื้นผิวที่มีสีซีเมนต์ขัดมันและโรยผงรอบแบบไว้แล้วก็จะเกิดลายแบบนี้ขึ้นมาบนพื้นผิวนั้นๆนะครับ แม่พิมพ์นะครับจะแบ่งออกเป็น2ชนิดนะครับชนิดแข็งและชนิดอ่อนที่ผมถืออยู่จะเป็นชนิดแข็งนะครับชนิดแข็งเนี่ยเห็นไหมครับว่าเราจะเหมาะกับงานพื้นทั่วไปเลยการงอของเขานะครับ ก็จะงอได้แต่ไม่มากนะครับต่อไปนะครับเราจะให้ดูชนิดอ่อนนะครับ นี่นะครับต่อไปจะเป็นชนิดอ่อนนะครับชนิดอ่อนเราจะงอได้มากกว่าเห็นไหมครับงอได้มากกว่าชนิดแข็งเลยนี่นะครับ จะเหมาะกับการเข้ามุมและเก็บมุมหรือต่อลวดลายนะครับลายยอดนิยมนะครับจะมี3ลายนะครับ1เลยจะเป็นตัวลายแรนดอมนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นลาย London Cobble นะครับ และก็ต่อไปจะเป็นลายแอตลานะครับเราจะเห็นบ่อยๆบนพื้นผิวพิมพ์ลายนะครับผมจริงๆแล้วเรามีให้เลือกมากกว่า30กว่าลายเลยนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นแม่พิมพ์ผนัง CONCRETE พิมพ์ลายนะครับผม ใช้สำหรับงาน CONCRETE นะครับแต่ว่าจะเป็นการพิมพ์บนผนังแทนนะครับผมวิธีการใช้งานนะครับผมก็จะเหมือนตัวแม่พิมพ์พื้นนั่นเองนะครับผมจะเหมือนกันทุกอย่างเลยครับผมจะมีให้เลือกมากกว่า20กว่าลายนะครับมีทั้งลายหินลายอิฐและก็ลายไทยนะครับสถานที่ที่เฉพาะนะครับเป็นลายเฉพาะเนี่ยอย่างเช่นวัดเนี่ยเราก็จะมีลายไทยให้ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับผม ก็จะเป็นตรงนี้นะครับซึ่งเป็นลายไทยเลยเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับจะเป็นแม่พิมพ์ตัดขอบนะครับ นี่ครับผมใช้ในงานพิมพ์ลายตัดขอบกับลายหลักนะครับผมเพื่อสร้างความโดดเด่นและความแตกต่างให้กับ CONCRETE นั้นๆนะครับผมทำให้สถานที่เกิดความน่าสนใจและมีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นแม่พิมพ์แผ่นทางเท้านะครับใช้สำหรับประเภทชิ้นงานแผ่นทางเท้านะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ลักษณะแม่พิมพ์นะครับจะคล้ายๆตัวแม่พิมพ์สแตมป์เลยนะครับผมแต่จะแตกต่างกันที่ว่าไม่มีตัว ที่จับนะครับหูจับนะครับแล้วก็ขนาดนะครับค่อนข้างเล็กกว่านะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อันนี้คือแม่พิมพ์แผ่นสแตมป์นะครับผมตัวนี้แม่พิมพ์แผ่นทางเดินเท้านะครับผมเห็นไหมครับว่าลักษณะค่อนข้างแตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยนะครับการใช้งานเนี่ยจะใช้งานคล้ายๆตัวแม่พิมพ์แผ่นสแตมป์เลยนะครับแต่ต่างกันที่ว่าเราจะพิมพ์ลงบนถาดนะครับผมเพื่อให้ชิ้นงานเนี่ยออกมาเป็นชิ้นๆนะครับสามารถเคลื่อนย้ายได้แล้วก็สามารถเอาไปจัดสวนตกแต่งทางเดินต่างๆได้ ลักษณะแม่พิมพ์แล้วก็ถาดรองนะครับจะมีทั้งหมด3รูปทรงนะครับ1นะครับจะเป็นรูปทรงหกเหลี่ยมนะครับผม นี่นะครับจะเป็นรูปทรงหกเหลี่ยมนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับผมสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เห็นไหมครับผม สุดท้ายนะครับจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม มีให้เลือกมากกว่า30กว่าลวดลายเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูแม่พิมพ์อีกแบบหนึ่งนะครับที่อยู่ในกลุ่มกดปั๊มพิมพ์ลายนะครับผมตามผมมาเลยนะครับ อีกหนึ่งประเภทของกลุ่มแม่พิมพ์ที่ใช้การกดปั๊มพิมพ์ลายนะครับก็คือแม่พิมพ์สร้างลายไม้นะครับผม อย่างนี้นะครับผม ใช้สำหรับพื้นผิวที่ต้องการสร้างลายไม้หรือชิ้นงานเฟอร์นิเจอร์ที่ต้องการสร้างลายไม้นะครับผม ก็จะมีลายวงปีต้นไม้นะครับอย่างนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็น medium wood นะครับผมแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นแม่พิมพ์ที่ชิ้นเล็กลงมานะครับเหมาะสำหรับการทำพวกขอบชิ้นงานของเฟอร์นิเจอร์นะครับอย่างนี้เลยครับผม เราจะให้ดูว่าการใช้งานเนี่ยใช้งานยังไง อย่างอันนี้ลักษณะแม่พิมพ์เป็นแบบนี้นะครับ เราก็ใช้การกดปั๊มเหมือนการพิมพ์ลายปกติเลยครับแต่ว่าจะสร้างลายไม้ที่สมจริงมากขึ้นตามขอบแบบนี้ขึ้นไปนะครับผม ทั้งแม่พิมพ์พื้นผนังคอนกรีตพิมพ์ลาย แม่พิมพ์ตัดขอบแม่พิมพ์แผ่นทางเท้าแม่พิมพ์สร้างลายไม้ผลิตจากยางสังเคราะห์ PU หรือว่าโพลียูรีเทนมีความเหนียวมีคุณภาพสูงคงทนพิเศษต่อการใช้งานสามารถพิมพ์ลายได้มากกว่า 3,000 ครั้งมีอายุการใช้งานเฉลี่ยอยู่ที่ 2-3 ปี ครับผมต่อไปนะครับจะเป็นกลุ่มแม่พิมพ์ที่ใช้กลิ้งพิมพ์ลายนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลูกกลิ้งพิมพ์ลายนะครับใช้สำหรับการพิมพ์ลายไม่ว่าจะเป็นตัวพื้นผนังโต๊ะเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์นะครับผมจะมีความคล่องตัวมากกว่าตัวแม่พิมพ์ที่เป็นแผ่นนะครับแต่การทำงานเนี่ยจะทำได้น้อยกว่าเหมาะกับสาย DIY มากกว่าที่แบบมีพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับผมการใช้งานนะครับก็คล้ายๆกันนะครับใช้ลูกกลิ้งเนี่ยกลิ้งบนพื้นผิวซีเมนต์ที่ขัดมันแล้วแล้วก็โรยด้วยผงลอกแบบเหมือนเดิมเลยครับผมลวดลายมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นลายหินลายอิฐลายไม้ลายพัดแล้วก็ลายแปลกๆเช่นลายฟิกูเรียนะครับมีให้เลือกมากกว่า10กว่าลายเลยนะครับ แม่พิมพ์อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ใช้กลิ้งๆลากๆที่น่าสนใจอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือแม่พิมพ์แปลงสร้างลายไม้นะครับ แบบนี้นะครับก็จะมี2แบบนะครับระหว่างมีด้ามกับไม่มีด้ามนะครับในการทำก็คล้ายๆกันลากลงมานะครับก็จะมีแบบนี้ให้ดู นี่นะครับตัวอย่างการสร้างลายไม้ขึ้นตรงนี้คือวัสดุเป็นเหล็กนะครับ เห็นไหมครับว่าจะเกิดลายไม้ที่ค่อนข้างสมจริงขึ้นมา วัสดุลูกกลิ้งพิมพ์ลายนะครับก็เป็นชนิดเดียวกับตัวแม่พิมพ์พื้นนะครับทำมาจากยางสังเคราะห์ PU นะครับหรือว่าโพลียูรีเทนนะครับผมคุณภาพสูงมีความเหนียวคงทนพิเศษต่อการใช้งานนะครับสามารถพิมพ์ลายซ้ำได้ 3,000 กว่าครั้งมีอายุการใช้งานเฉลี่ยอยู่ที่ 2-3 ปีนะครับผม มากันที่แม่พิมพ์ประเภทที่3นะครับนั่นคือแม่พิมพ์ใช้หล่อปูนลงบล็อกนะครับผมหรือที่เราเรียกว่าแม่พิมพ์หินเทียมนั่นเองไม่ว่าจะเป็นแม่พิมพ์พื้น พื้นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผนังนะครับผม ทางเดินเท้านะครับ อ๋อแล้วก็ทางเดินเท้าจะมีตัวแม่พิมพ์วงปีไม้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นลายไม้ที่ค่อนข้างสมจริงเลยนะครับ บล็อกปลูกหญ้านะครับอันนี้คือบล็อกปลูกหญ้า แล้วก็สุดท้ายนะครับสุดท้ายจะเป็น ขอบกั้นดินนะครับผม ขอบกั้นดินนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลยครับแค่เทปูนลงไปในบล็อกนะครับผมแต่ว่าผมขอแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเราจะใช้ผงลอกแบบเนี่ยโรยบางๆไปที่แม่พิมพ์นะครับเพื่อป้องกันแม่พิมพ์เนี่ยติดกับปูนเนี่ยนะครับผมและอย่างหนึ่งมันทำให้แกะออกมาง่ายขึ้นแล้วก็ชิ้นงานเนี่ยสวยงามมากกว่าเดิมครับผม พอเราหล่อออกมาแล้วเนี่ยหล่อหินเทียมออกมาเนี่ยมันก็จะมีสีเฉพาะในการใช้ทำให้เกิดความสมจริงมากขึ้นด้วยส่วนการติดตั้งนะครับก็ติดตั้งโดยปูนกาวเหมือนเดิมนะครับผม ผมขอแถมอีกหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับเป็นแม่พิมพ์ไม้รั้วนะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการแต่งสวนนะครับอยากมีรั้วไม้ที่ไม่ใช่ไม้นะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับผม จะมีด้วยกันทั้งหมด6ลายด้วยกันนะครับ ลองเลือกดูได้ครับผม ต้องบอกว่าแม่พิมพ์นะครับมีมากกว่า40ลายนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูตัวอย่างกันว่า ถ้าเราทำออกมาแล้วทาสีแล้วมันจะสมจริงแค่ไหนไปดูกันเลยครับ วัสดุนะครับผลิตมาจากพลาสติก PP นะครับหรือว่าโพลีโพไพรีนนะครับมีคุณภาพสูงมีความเหนียวความหนาแน่นและรองรับการหล่อหินซ้ำๆนะครับมากกว่า500 ครั้งมีอายุการใช้งานอยู่ที่1 ปีนะครับผม มากันที่บล็อกแม่พิมพ์ทำอิฐตัวหนอนนะครับหรือที่เรียกว่า MM Box นะครับผม ใช้สำหรับการทำอิฐตัวหนอนนะครับความพิเศษอย่างแรกนะครับก็คือลวดลายของ MM Box ของเราเนี่ยจะไม่เหมือนท้องตลาดนะครับผมก็จะเป็นลวดลายที่แปลกตานะครับช่วยปรับภูมิทัศน์ของทางเดินหรือสถานที่ได้อย่างไม่ซ้ำใครนะครับผมก็จะมีลายพีระมิดลายปลาลายฐานทัพลายจิ๊กซอว์และลายสุดท้ายนะครับก็คือลายบูมแมลงนะครับผม วัสดุนะครับทำมาจาก PP Copo นะครับหรือที่เรียกว่า Polypropylene Copolymer นะครับผมเป็นพลาสติกเกรดพรีเมียมนะครับมีความคงทนมีความเหนียวต่อการใช้งานได้มาก สามารถพิมพ์ลวดลายเนี่ยได้มากกว่า 1,000 ครั้งหรืออายุการใช้งานเนี่ยอยู่ที่ 2-3 ปีนะครับสำหรับผู้รับเหมาเนี่ยลงทุนครั้งเดียวก็รับเหมาได้ยาวๆเลยครับผม อีกหนึ่งบล็อกแม่พิมพ์นะครับประเภททำทางเดินนะครับนั่นก็คือบล็อกแม่พิมพ์ Walkway นะครับวิธีการใช้งานจะคล้ายๆกับตัวแม่พิมพ์หินเทียมจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมแต่ก็ยังอยู่ในประเภทที่เทปูนลงในบล็อกนะครับวางแม่พิมพ์ไว้ที่พื้นในตำแหน่งที่เราต้องการทำทางเดินจากนั้นก็เทปูนลงไปให้เต็มช่องบล็อกปาดให้เรียบยกแม่พิมพ์ขึ้นแค่นี้เองง่ายมากทำต่อกันไปเรื่อยๆก็ได้ทางเดินแล้วครับ รูปทรงมีทั้งหมด3แบบนะครับ 1. ลาย random 2. ลาย ashlar 3. ลาย European fan นะครับผมวัสดุที่ใช้ผลิตเป็นวัสดุเดียวกันกับที่ทำ MM Box นั่นคือ PP Copo มีความแข็งแรงทนทานมากกว่าบล็อกแม่พิมพ์ที่มีสินค้าคล้ายๆกันอย่างแน่นอน ฉะนั้นรับประกันเลยได้ว่าบล็อกแม่พิมพ์ตัวนี้ทนแรงกระแทกต่อการใช้งานซ้ำได้มากกว่า 2,000 ครั้งอายุการเฉลี่ยใช้งานอยู่ที่ 3 ปีไม่ว่าจะทำทางเดินเท้าแต่งบ้านแต่งสวนเกินคุ้มครับผม เราเคยทดสอบความแข็งแรงมาแล้วทั้งการขึ้นไปเหยียบทั้งขับมอเตอร์ไซค์ทับบล็อกก็ยังไม่เป็นไรเลย มาถึงแม่พิมพ์ตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือแม่พิมพ์ 3D คอนกรีตไทยนะครับผมต้องบอกว่าแม่พิมพ์ตัวเนี้ยมาใหม่ล่าสุดจากทางบริษัทของเราเลยนะครับจะมีความแตกต่างจากแม่พิมพ์หินเทียมผนังธรรมชาติเนี่ยเพราะว่าแม่พิมพ์ตัวนี้ครับจะไม่ได้มีลักษณะผิวเหมือนตัวแม่พิมพ์หินเทียมนะครับต้องบอกว่าแม่พิมพ์ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้การหล่อปูนทั่วไปนะครับแต่จะใช้ปูน GRC ที่มีใยธรรมชาติเสริมความแข็งแกร่งเข้าไปด้วยนะครับจะเหมาะกับงานตกแต่งผนังภายในนะครับหรือพวก Interior Design ต่างๆนะครับ ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ต้องการผนังออกแนวบางแบบกระเบื้อง แต่มีความเป็น3มิติ 3D นูนต่ำจริงๆ ให้ความสวยแบบโมเดิร์นหรูหราและมีความเป็นคลาสสิกหน่อยๆ การติดตั้งนะครับก็ใช้ปูนกาวเหมือนกระเบื้องทั่วไปได้เลยนะครับผมส่วนถ้าอยากได้สีอื่นน่ะก็สามารถทาสีลงไปในนี้ได้เลยนะครับโดยใช้สีทาบ้านลวดลายแม่พิมพ์นะครับมีให้เลือกมากถึง 25 ลาย มีให้เลือกอย่างจุใจเลยทีเดียว วัสดุเป็นพลาสติก PP มีความบางแค่ 1.5 มิลลิเมตรช่วยให้แกะชิ้นงานออกมาได้ง่ายขึ้นแต่ถึงแม่พิมพ์จะบางแต่ก็มีความเหนียวทนมากใช้หล่อชิ้นงานซ้ำๆได้มากกว่า 300-500 ครั้งอายุการใช้งานเฉลี่ยอยู่ที่ 1-2 ปี ได้เห็นได้รู้จักแม่พิมพ์ไปทุกแบบแล้วคงมีคำถามเกิดขึ้นในใจใช่ไหมครับว่าแม่พิมพ์แบบไหนเหมาะกับงานรับเหมาแบบไหนเหมาะกับงาน DIY ต้องบอกเลยว่าแม่พิมพ์ในกลุ่มงานสแตมป์คอนกรีตหรือคอนกรีตพิมพ์ลายจะเหมาะกับงานรับเหมาโดยตรงอยู่แล้วส่วนแม่พิมพ์ประเภทหินเทียมไม่ว่าจะเป็นแม่พิมพ์หินเทียมพื้นผนังขอบกันดินบล็อกปลูกหญ้าลูกกลิ้งพิมพ์ลายแม่พิมพ์ลายไม้อิฐตัวหนอนวอล์กเวย์ ใครที่สนใจ DIY ตกแต่งบ้านปรับภูมิทัศน์ด้วยตัวเองทำได้ง่ายๆเลยไม่ต้องง้อช่างเลย ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับว่าทุกแม่พิมพ์หินเทียมหรือแม่พิมพ์ในกลุ่ม DIY สามารถทำเองได้และสามารถต่อยอดชิ้นงานเพื่อขายได้เพราะจริงๆแล้วอาชีพช่างตกแต่งสวนก็ใช้แม่พิมพ์เหล่านี้รับเหมาเช่นกันเพราะมันคือการลงทุนหนึ่งครั้งใช้หล่องานซ้ำๆเพื่อขายได้ยาวนานการันตีจากประสบการณ์ตรงในความชำนาญด้านการผลิตแม่พิมพ์ของบริษัทเรามาร่วม 20 ปีแล้วครับให้คุณใช้แม่พิมพ์สร้างงานสร้างรายได้ต่อเนื่องในแบบที่คุ้มค่าคุ้มต่อการลงทุนแน่นอนครับ โอเคครับวันนี้ทุกคนได้รู้ถึงแม่พิมพ์สร้างงานตกแต่งคอนกรีตไปอย่างจุใจแล้วใช่ไหมครับได้รู้ว่าแม่พิมพ์ไม่ได้มีแค่แม่พิมพ์สแตมป์เท่านั้นนะครับถ้าหากมีข้อสงสัยหรือคำถามหรืออยากรู้เรื่องใดเกี่ยวกับงานตกแต่งคอนกรีตสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง CONCRETE DECOR THAILAND ของเราด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ CDT มีแต่เรื่องดีๆ
CONCRETE DECOR THAILAND จุดศูนย์กลางแห่งการตกแต่งคอนกรีตแนวใหม่ ผลิต ขาย รับเหมา สอนงานตกแต่งคอนกรีต